สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ BMW F10 ครับ กับหน้าจอสุดล้ำเลยครับ หน้าจอ 10.2 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ เป็นแบบ IPS Screen ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa-Core RAM 4 ROM 64 ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ได้ชมมากมายครับ เดี๋ยวไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ จอใหญ่เต็มตาครับ นั่งเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเป่าแสง
โอ้โห สวยงามครับ
ใช่ร้อนแรงดังแสง
หน้าจอตรงรุ่น BMW F10 ครับ
อาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
รักบางคราพาใจ
นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้งานอย่างแผนที่นำทางได้ครับ
พาเศร้าหมอง บางครั้งจองให้
ไปยัง Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับ ท่านสามารถโหลด USB หรือฮาร์ดดิสก์ครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ High Def ต่างๆครับ
Imagine a soldier
ภาพชัดแจ๋วครับ
the size of an insect.
โอ้โห ก็คือไม่โรง
The ultimate secret weapon.
หนังครับ
You give godlike powers to everyone,
ในส่วนของกล้อง มองหลังใช้งานที่เหมือนเดิมนะครับ
and it's going to be chaos.
เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ ครับ
I know a guy.
เส้นเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยครับ นี่ครับปื๊ดได้เลยครับ
Scott,
พอคืนเกียร์มาหน้า
I've been watching you for a while.
เดิมครับ
You're different. And I believe everyone deserves a shot at redemption. Do you?
ลงตัวครับกับความบันเทิงสูงสุดในรถ BMW F10 คันนี้ครับ
My days of breaking into places and stealing stuff
ท่านที่ สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามา ที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร
are over. What do you want me to do?
I want you to break into a place and steal some stuff.
086-956-6659 วันนี้ผมมานะครับ
Makes sense.
สวัสดีครับ
Are you ready to become a